คดีฟอกเงินข้ามชาติ เหมืองจีน ลู่เปียน ถูกจับตาในเครือข่ายฟอกเงินขนาดใหญ่ ในโลกของคริปโตเคอเรนซีการเคลื่อนไหวของบิทคอยน์มูลค่าสูงสามารถสะท้อนไปถึงเหตุการณ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าที่คิดครั้งนี้เรามาพูดถึง ลู่เปียน LuBian เหมืองจีน ที่ถูกจับตาในเครือข่ายฟอกเงินขนาดใหญ่ โดยมีการโอนบิทคอยน์มูลค่ากว่า 4.7 หมื่นล้านบาท โยงไปยัง Prince Holding Group ในเขมร ซึ่งเป็นการหนีคดีฟอกเงินข้ามชาติที่สะท้อนไปถึงความซับซ้อนของตลาดคริปโตเอเชีย แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการฟอกเงิน แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สะท้อนไปถึงความเสี่ยงในระบบนิเวศคริปโตเอเชีย โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการซื้อขายคริปโตของภูมิภาค และนี่คือจุดที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทั้งหมด การเคลื่อนไหวของบิทคอยน์บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชน Lookonchain เปิดเผยว่าวอลเล็ตที่เชื่อมโยงกับ LuBian ได้เคลื่อนย้ายบิทคอยน์มูลค่ากว่า 1.1 พันล้านดอลลาร์หลังจากที่ไม่มีการเคลื่อนไหวมานานกว่า 3 ปี ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสงสัย และทำให้เกิดคำถามว่าเบื้องหลังมีอะไรกำลังเกิดขึ้น การเชื่อมโยงกับ Prince Holding Group การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ DOJ เปิดเผยคดีฟอกเงินของ Prince Holding Group บริษัทสัญชาติกัมพูชาที่ถูกกล่าวหาว่าดำเนินโครงการหลอกลวง และฟอกเงินผ่านคริปโตในวงกว้าง ซึ่งสะท้อนไปถึงความซับซ้อนของเครือข่ายฟอกเงินที่ข้ามชาติ ผลกระทบต่อตลาดคริปโตเอเชีย นักวิเคราะห์ชี้ว่าเหตุการณ์นี้อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของตลาดคริปโตเอเชีย โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการซื้อขายคริปโตของภูมิภาคนี่เป็นสัญญาณว่าตลาดต้องการความโปร่งใส และการกำกับดูแลที่เข้มงวดมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจ ทำไม LuBian ถึงเลือกโอนบิทคอยน์ไปยัง Prince Holding Group ในเขมร มีเป้าหมายอื่น หรือไม่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ และสำคัญที่สุดคือตลาดคริปโตเอเชียจะตอบสนองอย่างไรต่อเหตุการณ์นี้ ข้อเสนอแนะ นักลงทุนควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และพิจารณาย้ายพอร์ตเข้าสู่เหรียญที่มีการกำกับดูแลชัดเจนมากขึ้น เช่น Ethereum และ Solana เพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุน นอกจากนี้การเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการกำกับดูแลคริปโตและความเสี่ยงในการฟอกเงินก็เป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรทราบ